ผู้เรียนทุกคนล้วนมีความแตกต่างระหว่างบุคคล การพัฒนาให้เห็นผลเชิงประจักษ์เป็นจุดมุ่งหมายของข้าพเจ้า ที่มุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ข้าพเจ้าเป็นครูประจำชั้นห้องออทิสติก 3 ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย บุคคลออทิสติก ปฏิบัติหน้าที่สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคอมพิวเตอร์ และวิชาวิทยาการคำนวณ จำนวน 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และการจัดการเรียนการสอนบูรณาการอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย รวม 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และฉบับปรับปรุงกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน บูรณาการการเรียนรู้สอดคล้องตามศักยภาพและความสามารถของผู้เรียน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับหลักสูตร เพื่อสนับสนุนทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สู่การปฏิบัติ จัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมทักษะให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านสื่อ และวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามความสนใจของผู้เรียน วางแผนพัฒนาและเลือกใช้นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละบุคคล สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สามารถดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ เช่น เกมเสริมทักษะในรูปแบบเกม coding และ Coding Unplugged เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีวิธีคิดที่เกิดกระบวนการแก้ปัญหา โดยสามารถวิเคราะห์และคิดอย่างมีตรรกะ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ เช่น ใบงาน แฟ้มสะสมงาน แบบทดสอบ การซักถาม การสังเกต เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ของนักเรียนห้องออทิสติก 3 ครูผู้สอนได้ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ ผู้เรียนเป็นรายบุคคล พบว่าผู้เรียนขาดทักษะในการพิมพ์ จึงได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การพัฒนาทักษะการพิมพ์ภาษาไทย โดยใช้โปรแกรมฝึกพิมพ์ เพื่อพัฒนาทักษะการพิมพ์ภาษาไทย และเปรียบเทียบผลการพัฒนาทักษะการพิมพ์ภาษาไทยของนักเรียนห้องออทิสติก 3 บุคคลออทิสติกมีลักษณะเฉพาะตัว ขาดทักษะทางสังคม ทักษะทางภาษา และการสื่อความหมาย จึงมีการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการจัดห้องเรียนให้เป็นระบบ จัดของให้เป็นหมวดหมู่ จัดตารางเวลากิจกรรมต่างๆ ที่แน่นอน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ อีกทั้งมีการบูรณาการการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้แก่ผู้เรียน ให้เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประพฤติปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม ด้านการส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน แฟ้มข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จัดทำฐานข้อมูล ดำเนินการตามขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล พูดคุยปรึกษาหารือกับผู้ปกครอง ด้วยช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนร่วมกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อร่วมกันพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ยังมีส่วนในการสร้างเครือข่ายทางการศึกษา อันจะนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานอื่นๆ ของสถานศึกษา เช่น งานดูแลนักเรียนประจำ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำหอนอนหลัก หอนอนชุมพล 8 ส่งเสริมผู้เรียนให้มีการพัฒนาทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และจิตใจ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ครูเวรประจำวัน ดูแลความปลอดภัยของนักเรียนและบริเวณโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด ไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ ปฏิบัติหน้าที่กลุ่มงานบริหารทั่วไป งานประชาสัมพันธ์ งานโสตทัศนูปกรณ์ ซึ่งมีขอบข่ายการดำเนินงานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ตัดต่อคลิปกิจกรรมลงช่อง YouTube จัดเก็บและรักษา อำนวยความสะดวกในการให้บริการงานโสตทัศนูปกรณ์ ดำเนินกิจกรรมโครงการหมีโคราชสร้างเถ้าแก่น้อย และกิจกรรมเสริมก๋วยเตี๋ยวเรือเพื่อการมีงานทำ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองให้มีทักษะความรู้เชิงบูรณาการ วิเคราะห์และกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ได้เหมาะสม มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เรื่อง การพัฒนาการเรียนรู้สำหรับบุคคลออทิสติก ระดับมัธยมศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตที่เหมาะสม ที่จะสามารถเผชิญปัญหาต่างๆ รอบตัวได้ ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้ามุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 จึงได้นำรูปแบบการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบของ Active Learning มาใช้ในการพัฒนาทักษะการออกแบบอย่างง่าย ด้วยแอปพลิเคชัน Canva หน่วยการเรียนรู้โปรแกรมกราฟิก วิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนออทิสติก 3 ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างมีคุณภาพ วิธีดำเนินการ วิเคราะห์ตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องในหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา ศึกษาการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนออทิสติก 3 ใช้กระบวนการ PLC เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหา พัฒนาสื่อและนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ ออกแบบและจัดทำสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย นำสื่อไปทดลองใช้และนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาสื่อให้มีความน่าสนใจ เข้าใจง่าย และนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนสามารถปฏิบัติตามคำสั่ง และสามารถออกแบบผลงานของตนเองได้